กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านของยายสิ โอ้โห แต้มเดียวค่ะทุกท่าน เลขเข้านะคะ เลขวิ่งเข้าค่ะ ห้าหนึ่งใช่ไหมคะ ห้าหนึ่ง อันนี้แต้มเดียวค่ะ เสียดายมาก แล้วก็เลขกำลังวันก็เข้านะคะ เลขกำลังวันห้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ถ้าเบิ้ลนะจบข่าวเลยค่ะ ถ้าเบิ้ลจบข่าว จบข่าว ทุก ราชสำนักเลยค่ะ อันนี้ก็แต้มเดียวเหมือนกัน แต้มเดียว ลุยกันใหม่เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้านะคะ เข้าทุกงวดค่ะ ยังไม่พลาดเลยค่ะ นี่ค่ะ เขามาเข้าตรงนี้ค่ะ เข้าตรงนี้เป็นตัวกลับ แล้วก็ เลขกำลังวัน เดี๋ยวยายสิลงให้เหมือนเดิมค่ะ ศูนย์ศูนย์สองศูนย์เนาะ ไม่เข้าอยู่ดี เริ่มต้นกันใหม่นะคะ วันที่สิบหก สิบหก กุมภา อืม สิบหกเดือนสองหกแปดนะคะ เอาเดี๋ยวก็ตามต่อไม่ต้องรอ ให้เนิ่นนานนะคะ เราก็เอา เจ็ด ศูนย์ศูนย์มาตั้งบวก หนึ่ง เท่ากับ ก็เป็นศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวยายสิเขียนสิบแปดหางก่อน สิบแปดหาง บน ล่าง โอ้แต้มเดียวเสียดาย ยายสิก็ซื้อ งวดนี้ก็เดี้ยงเลย งวด ยัง หลายงวดเหมือนกันนะคะเนี่ยยังไม่พลาดอ่ะเนาะ เริ่มเลยค่ะ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด ห้าห้า สองสาม สามสาม สี่สี่ ศูนย์สี่ สามเก้า แปดสอง หนึ่งเจ็ด หกศูนย์ เก้าห้า สี่แปด เจ็ดสาม สองหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ครบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเยสิ เน้นให้นะคะที่ว่ามีหนึ่งสองสามค่ะ สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ด สามสามสองสาม สามแปด สามเก้าแปดสอง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามสองหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหาง พร้อม เพราะพร้อมเลขกำลังวัน เดี๋ยวยายซีดูก่อนนะคะว่า หวยออก วันที่สิบหก ตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ เลขกำลังวัน เลข กำลังวัน อาทิตย์ กินยาหลับยาวเลยยายสิ เพลียจัดค่ะ ก็มีหนึ่งแปดห้าสอง หนึ่ง แปด ห้าสอง เก้าหกสามเก้าหกสามนี่เลยค่ะ เรียบร้อย พินิจพิจารณานะคะ พินิจพิจารณาค่ะ ยายสิก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทย สู้ลุยกันต่อนะคะ ตัวเลขของอาจารย์ กราบสวัสดีค่ะ